โอเคแล้วเราฆ่ามันได้แล้วแต่มันมีตัวต่อไปนะ ซึ่งฉันเป็นการฆ่าอ้าย ยิงแรงมากเลยเปิดฉันอะ มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีตัวต่อไปที่มันบอกฮ่าฮ่าฮ่าคอลงมือ ปล่อยซะเฮ้ยกับใครอะฉันเถอะยิงมัน อย่าเฮ้ยยิงสิว่าลวดสวน เย้ เฮ้ยตีได้ เย้ เย้ เป็นไง ตายสักแก เฮ้ยแกทำอะไรน่ะ ข้าวโพดจัดการเฮ้ยฉันจัดการเองโอ้ย เฮ้ยข้าวโพดเดี๋ยวกันละ เรียกอะไรมานะ เฮ้ย ตายซะดีเด้อ ไอ้อ้ายหมดเดิมเลยโอ้โห เฮ้ยบ้าไอ้ปีหนึ่งแกทำอะไร เฮ้ยไม่แค่ตายฮ่าฮ่าก็เจ็บแค่แป๊บเดียว ว้า ไม่นะฉันต้องออกไปสู้ตอนนี้ ฮ่าไม่มือ lightsaber ฉันฮ่ามือ lightsaber แกหลุดแล้ว เว้ยแต่ฉันก็จะฆ่าแกได้เว้ย ฮ่า เข้าไม่ลาด มัน ฉันว่า เฮ้ย ทุกคนไป ฉันฆ่าทุกคนได้แล้วแกยังฆ่าพวกเรายังไม่ได้หรอก นี่ฉันเคยเป็นข้าเทพเจ้ามาก่อน แกตายซะปืนเทพเจ้า ไม่เทพเจ้า เฮ้ย แกทำอะไร แกทำอะไร เอ๊ะ ไม่แกไม่ตายอ่ะเอาใหม่กัน โอ้ยบ้าเจ๊ง เฮ้ยไม่เป็นไปไม่ได้เลย ตายซะไอ้เลย โอ้ โอ้ ตายซะตายซะ แกทำเสร็จเราแล้ว นี่แน่ ไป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  ไปได้แล้ว ไปได้ไป ที่ โอ้ย เราอยู่โอ้ย ไม่ ไม่นะ ยิงอยู่ยิงอยู่เย้ไม่ ฮ่าฮ่าเราโไม่นะ แกตายซะ เอ้ยบ้าเหรอ เย้ยแก ไม่นะ โอ๊ย บ้าชิต้องใช้พลังแล้วถ้าเดินใช้พลังคำราม อะไร โอ๊ย แก อีกพลังหนึ่งไม่นะ ฉันได้ประดิษฐ์ปืนมาปืนอะไรนั่นน่ะ ฮะฉันไม่รู้แหละ แต่แกจะเพาะตายเป็นไงนี่นะ นี่นะ ฉันจะมาแล้วโอ้ย แก มันก็ เอาสักเดี๋ยวสุดเลย เพื่อนแกตายแล้วไม่นะเพื่อน เล่นฉันแกทำอะไร แกต้องตาย แกทำอะไรเอ้ย โอ้ย แรง รู้สึกไหนขาบคนมาหมดเลย โอ้ยเอาไปกิน เยอะเอ้ยแกทำปลาเพื่อนฉันเหรอใช่ฉันปลาเพื่อนแกไปโดนแกไงล่ะ เฮ้อเฮ้ย จัดการมันเพื่อนที่รักแก ไปกิน เมาได้ เอาไปกิน แกทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่นะเฮ้ยแกมาเล่นนี้เลยเหรอ ใช่แล้วสิ ได้งั้นแกก็ต้องตาย ไปขึ้นกับฉัน โดนล็อกเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไป เนี่ยโอ้ย เฮ้ย แต่ ฉันจะป้องกันเอ้ยป้องกันเองกันไม่ได้ จะต้องโล่อะโล่ยะ ไม่ ไม่ได้ ฉันต้องซักผ้า เฮ้ยยะไม่แน่โอ้ เฮ้ย แกอยู่นี่เหรอ ใช่แล้วฉัน ฮ่า หุ่นยนต์ก็ติดไฟได้เหมือนกัน พวกเราชนะ มี EP 3ด้วยนะ